กรมการจัดหางานเตือน ระวังถูกหลอกไปทำงานนวดที่ประเทศจีนค่ะ รู้หรือไม่ว่าหากมีผู้ชักชวนให้ไปทำงานเป็นหมอนวด หรือผู้สอนนวดในประเทศจีน อย่าหลงเชื่อนะคะ เนื่องจากรัฐบาลจีนไม่มีนโยบายอนุญาตให้ชาวต่างชาติมาประกอบอาชีพนวดค่ะ ดังนั้นหากถูกจับกุมอาจต้องเผชิญผลกระทบร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นโทษปรับสูงถึง 50,000 บาท ถูกกักขัง และส่งตัวกลับประเทศไทย ดังนั้นจึงขอเตือนแรงงานไทย โปรดตรวจสอบข้อมูลกับกรมการจัดหางานก่อนเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศค่ะ เพื่อความปลอดภัยและเป็นการเดินทางไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 หรือกรมการจัดหางานหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1694 ค่ะ ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ จะได้ไม่โดนโทษปรับถูกกักขัง และส่งตัวกลับประเทศไทยนะคะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์